สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็มีโอกาสมาเที่ยวสวนคุณจิตติแลนด์นะครับ แถวตะพงนี่เองนะครับเขาบอกเงาะสวนนี้อร่อยมาก กรอบ หวานฉ่ำนะครับ ผมก็เลยมีโอกาสวันนี้ว่างเว้นจากภารกิจงานนะครับ ก็เลยมาเยี่ยมชมกันเลยทีเดียวเชียวนะครับนะเจ้าของสวนกำลังเก็บเงาะอยู่เลยครับ ผมในฐานะผู้อาศัยนะครับผมก็ ให้เจ้าของสวนเก็บให้ผมกินเลยครับ
ไม่ได้กินอีก นึกว่าตกปลาอยู่
เดี๋ยว
ตกอ่ะ
รีวิวกันเลยครับว่าเงาะสวนนี้เป็นยังไงครับ
ปลอดสารครับเงาะสวนนี้ให้เขาเจ้าของสวน
กินแต่ฉี่
มีแต่
เปลือง ต้นทุนฉีดยาเปลืองต้นทุน
น้ำก็ไม่ลดครับ
นี่
ปล่อยลอยฝนตกตามธรรมชาติ มีแต่ฉี่เจ้าของสวนนะครับ อร่อยครับ กรอบ กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกเน่าใน
มีต้นเดียวครับเพราะเขาโค่นหมดแล้วครับในวิธีเก็บเงาะของสวนนี้เขาจะเก็บแบบนี้ครับคือเก็บปีนี้แล้วเว้นไปอีก3 ปีค่อยเก็บแล้วเพราะว่าเขาตัดกิ่งไปแล้วนะ
ไอ้ดีๆก็ไม่เคย
แล้วพามาชมจิติแลนด์ครับเขามีอยู่ ประมาณ15ที่นะนี่เราพามาที่แรก อีก15ที่เดี๋ยวเข้าไปดู
จริงๆ ยูทูบเบอร์โหดจริงๆ
ไอ้นี่
ก็สี
มีง้อสีครับคุณนกบอกง้อสี จะไม่เหมือนกับที่อื่นนะ เพราะที่อื่นก็ถึงปุ๋ยก็จะแบบเนื้อไม่ร่อนอันนี้เขาไม่รดน้ำเนื้อก็จะร่อนๆหน่อย กรอบ
ผมจะปิดคลิปแล้วครับผมอิ่มแล้วครับ
เขาชวนมาเก็บง้ออะไรผมยังไม่ทำอะไรเลยกินอย่างเดียว นี่ง้อสีง้อสี เอาจริงๆไม่เหมือนที่อื่นจริงๆอย่าหาว่าโม้
ผม บอกผมกินตั้งแต่มันเป็นยังไม่สุก
ที่ อ๋อเออใช่ใช่ผมมาชิมตั้งแต่เนี่ยยังเป็นเขียวๆอยู่เลย เนี่ยวันนั้นผมมาชิมไซส์แบบเนี้ยเขียวๆแบบเนี้ยเจ้าของสวนว่ามันกินได้หรือว่าพี่บอกกินได้ของฟรีกินได้หมด แล้วดูขนดูขนขนที่อื่นก็จะแบบสีแดงแป๊ดเลยนะ แดงแป๊ดแล้วจะฉีกในน้ำจะหยดหยดแต่ที่เนี้ยแห้งครับ
รู้จริง
เจ๋ว
เดี๋ยว
ผมรับจ้างเก็บเงาะก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวว่างๆมาคุยกัน ต้นเล็กนิดเดียวครับ ได้ หนึ่งเข่งครับ หนึ่งเข่ง ราคาดีครับช่วงนี้ ครับ เรามาถึงสวนแล้วก็เด็ดจากต้นเลยครับอร่อยอร่อยครับ สารเคมีไม่มีครับสวนนี้
โอ้มีกินบนต้นอ่ะ
พอดีมีน้องเอามาส่งของครับเสียนกก็ เลยสมนาคุณให้หนึ่งถุงใหญ่นะเนาะ
มีงำงำนะครับ
อย่าเอ็ดไปครับ เมีย จะเก็บไปขายแต่เจ้าของสวนแจกสาวๆซะแล้วครับ
มีงำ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 ด้วยครับ
ไอ้นี่สารเคมีไม่ใช่สารเคมีนะครับ ที่ผมพูด มดกัดผัก เหมียวเอ้ย นก แจกเนาะ
คนเรามันต้องแบ่ง
ตีแลนด์ครับ หมดแล้วครับ หมดฤดูกาลหมดต้นหมดทุกอย่างครับเหลือแต่เงาะสีอันนี้ขายไม่ได้มีแจกอย่างเดียว อย่างเงาะโรงเรียนครับ นี่ใหญ่ๆลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ คลิป ขโมยเงาะวันนี้ bye bye ขอบคุณครับที่รับชมซีรีส์มิกเซอร์ไปแล้ว เก็บเพิ่มก็เก็บเพิ่ม เงาะไม่เต็มเข่งครับ
เงาะหายว่ะ
เงาะหายไปก็เลยต้องมาเก็บชดเชยหน่อยครับต้นนี้ยังสุกไม่ดีเลย
เก็บได้ครับเก็บได้
เก็บได้ มาเที่ยวสวนครับก็เก็บกิน ที่สวนได้เลยปลอดสารพิษอมได้
ปลอดสารพิษชัวร์ครับ อนาคต
กรอบ ครับ ตอบครับ นี่ สวยๆฮะ
มันกรอบจริงๆเลยนะ เงาะสวนเนี่ย
กรอบก็โดนแดดเผา
ใช่กรอบ เงาะมันกรอบ
โอ้ เอา
อะไร
มดกัดปาก
โอ้
พูดมากเลย
พูดในสิ่งที่ผมควรพูดไง
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลย ลงล่างเยอะแยะหักทำไมข้างบนหนึ่งแดงไม่หัก
ข้างบนไว้เจ้าของข้างล่างคนอาศัยเอา
โอ้ยคนมาเนี่ยข้างล่างเอาไว้ให้เจ้าของก็ถือแก้วลงแก้วเหล้าเดินชมสวนหักกินบ้างตัวเองมาเก็บไปกินนู่นสอยข้างบนนู่นน่ะแดงๆเต็มหมด ไม่สอย
โอ้ใส่ทำไม
ข้างล่างเขียวๆก็ไม่ จะกินอยู่เขียวๆข้างล่างอ่ะ
ข้างบนเนี่ยไว้เจ้าของ
จะกิน ให้มันลำบากมั่งออกแรงสอยมั่งจะกินน่ะ เนี่ยน่ะ สอยไป
เจ้าของก็กินอะไรดีๆอ่ะกินข้างล่างดิ เราคนอาศัยแล้วกินง่าย
นั่นสอยหลุดหมดหลุดหมด
ๆนะ เอาครับเรามา ให้เขาให้เงาะเรากินฟรีแต่เราแบบสอยไม่ถูกใจเอาเจ้าของสวนสอยให้หน่อย
ได้ครับ
ไป มาขอเขากินแล้วใช้งานเขาด้วย
เนี่ย
นั่นน่ะนั่นน่ะ
สอยค้างไว้แล้วก็ทิ้งไว้เดี๋ยวก็เหี่ยวเนี่ย
สอยดีๆสอยดีๆสวนเขานะแต่ผมมาเยือนผมมาเที่ยว
เอ้ย ครับ
ใช้เจ้าของสวนเลยเอาฟรีแล้วด้วย โอเคหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
พอแล้ว
พอแล้วนะ
เดี๋ยวตีมือหัก
นั่นแดง
พอได้สอยแล้วสอยไม่หยุดเลยนะเฮ้ยสงสารคนเอาไปกินมั่ง
เดี๋ยวสอยไปกินโรงงานดีกว่าเว้ย
พอ เนี่ย
เอาสวยๆหน่อยมันสวยๆหน่อย
มาเอาฟรีฮะแล้วก็ใช้งานมันด้วย ใช้ของสวนนี่แหละ
ผมไม่รู้หรอกครับว่าผมหลอกมาให้ช่วยเก็บเงาะครับ คนนี้หลอกง่ายคนนี้หลอกง่าย หลอกอะไรก็เชื่อหมดครับ
นี่เงาะสีเงาะสีโอ้ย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 
โอ้ยโอ้ย
หวานเจี๊ยบ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับเรามาเอาเงาะฟรีวันนี้นะครับเจ้าของสวน ให้มันขึ้นให้เก็บให้แล้วก็เนี่ยให้แบกของไปส่งที่รถด้วย ไม่มีสวนไหนแล้วครับ ทั้งระยองอ่ะที่เป็นแบบนี้ สุดยอด ขึ้นรถด้วย รถไม่ล็อกไปเลยเนาะไหนสุดยอดจริงๆใช้ติดใช้ไว้เฮ้ย